วิธีการสมัคร line voom สำหรับท่านที่มีบัญชี Line OA แล้ว สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการสมัคร line voom นะครับสำหรับท่านที่มีบัญชี line OA แล้วนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีบัญชี line OA นะครับแล้วอยากสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดูนะครับวิธีการสมัครได้นะครับจาก มุมขวามือข้างบนตรงนี้นะครับ จะมีลิงก์เดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะไว้สำหรับท่านที่ ยังไม่มี line OA นะครับ เพราะว่าเวลาเราสมัครเนี่ยนะครับ มันจะมีวิธีการสมัคร 2 แบบ แบบที่มี line OA แล้วกับแบบที่ยังไม่มี line OA โอเคไหมครับ แล้วจะมีหลายท่านมาว่าแล้วมันจะวุ่นวายหรือยุ่งยากไหม ไม่วุ่นวายแล้วก็ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมี line OA ด้วยนะครับ ไม่ต้องมีแอป line OA ก็สมัครได้นะครับ ทีนี้สำหรับท่านที่มี line OA นั่นแปลว่าท่านเองเนี่ยนะครับ กำลังจะสร้างธุรกิจหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งจึงจำเป็นต้องมี line OA นะครับดังนั้นทีนี้เนี่ยมันก็จะเอามาเชื่อมโยงกันนะครับ จะเอาระบบทั้ง2ส่วนเนี่ยมาเชื่อมโยงกันทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆ เดี๋ยวทำตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ให้เรานะครับกดเข้าไปที่ voom ไม่ต้องกดที่ไปที่ voom ก็ได้นะครับ ให้มาที่ตรงนี้รูปตัวเราเนี่ยนะครับเนี่ยที่เป็นรูปตัวคนที่ผมเอาเมาส์วนๆเนี่ยนะครับ ข้างบน จิ้มเข้าไป เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าทางการเนี่ยสร้างบัญชีนะครับเห็นไหมสร้างบัญชีทางการนะครับ ให้เรากดเข้าไป อันนี้เมื่อกี้ผมสร้างไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมลบทิ้งไปนะครับ ผมก็จะมาสร้างใหม่โดยการใช้ การเชื่อมต่อกับบัญชีทางการที่มีอยู่ ก็คืออันนี้นะครับ ผมจะใช้อันนี้นะเดี๋ยวลองกดเข้าไปว่าสมัครยังไง เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลยว่าเราเนี่ยนะครับมีไลน์อยู่กี่อันนะเดี๋ยวรอก่อนนะครับ มันช้า เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้เราก็เชื่อมได้เลยครับว่าเราจะเชื่อมยังไงนะครับ นี่ผมก็จะมาเลือกนี่ สมมติผมจะใช้ช่องนี้นะครับ ผมก็จิ้มเข้าไปปั๊บเข้าไป แล้วก็กดบันทึก เดี๋ยวรอนะครับ ผมจิ้มไปแล้วนะ อันนี้เครื่องช้านะครับ มาแล้วเห็นไหมปุ่มเขียวนะครับ ปุ่มเขียวแล้วก็จะแล้วเราก็มากดบันทึกเดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไง นี่ก็ขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับเพราะนี้ผมกดบันทึกไปแล้วนะ นี่นะครับ ระบบก็จะดึง ตัวเราเนี่ยนะครับกับบัญชี Line OA ที่เรามีอยู่แล้วมาที่ตรงนี้ ถามว่าแล้วมันจำเป็นยังไงหรือสำคัญยังไง ก็จำเป็นและสำคัญนะครับ เพราะว่าใน Line OA เนี่ยนะครับ มันก็จะมี voom เหมือนกัน นะครับ จะมีเขาเรียกว่า Line Studio Line อะไรอะ Line Room Studio บน Line OA นะครับ ซึ่งเดี๋ยว จะพาไปดูนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อ Line อันนี้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยจะไปดูกัน ทีนี้เราลองเข้ามาดูก่อนว่า พอเราเชื่อมโยงแล้วเนี่ย มันใช้งานยังไงอ่ะจิ้มเข้าไปนะครับเพื่อนๆ จิ้มเข้าไป นี่เขาก็จะดึงเอา Line ของเราเนี่ยนะครับ ที่เป็น Line เขาเรียกว่าที่เป็น Line ของ ในส่วนของ อันนี้มันเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อันนี้เราให้เรากดตรงนี้นะ นี่ voom ตรงนี้นะครับ voom อ่ะเห็นไหมครับ มันก็จะดึงเอา Line ของเราที่เรา ทำเอาไว้เนี่ยนะครับ มาไว้ที่ตรงนี้ เห็นไหม มาไว้ที่ตรงนี้ ซึ่งสามารถกดถูกใจได้ คอมเมนต์ได้อะไรได้นะครับ สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ แล้วเนี่ยแก้ไขได้นะครับ ก็มาแก้ไขในนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหม ก็จะถูกเชื่อมโยงกัน แล้วประเด็นต่อมาคือถามว่าแล้วถ้าเวลาโพสต์เนี่ย แล้วมันจะไปโผล่ที่ใน LINE ด้วยไหม ไอใน Line OA ด้วยไหม อันนี้เราต้องมาดูกัน เดี๋ยวผมจะลองโพสต์ดูนะครับว่า ถ้าผมโพสต์ในนี้แล้วเนี่ยนะครับ จะขึ้นที่ไหน นะครับ ขึ้นที่ LINE ของเรานะครับ หรือว่าจะขึ้นที่ Line OA ของเรานะครับเดี๋ยวผมลองกดนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะขึ้นที่ Line เดี๋ยวขออนุญาตโพสต์ก่อนนะ อันนี้ผม เลือกรูปภาพเลือกโพสต์มาแล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้เราจะโพสต์ใน line voom ของเรา โพสต์ใน line voom ของเรา จริงๆแล้วนะ voom เนี่ยนะครับ line voom เนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อให้เราโพสต์วิดีโอนะ เอาจริงๆนะ เขาต้องการให้เราโพสต์วิดีโอสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีวิดีโอสั้นๆ คลิปสั้นๆนะครับ สักไม่เกิน 3 นาที 3-5 นาที ผมแนะนำให้เอามาลงนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยสามารถตั้งเวลาโพสต์ได้ นะครับ ตั้งเวลาโพสต์ได้อะไรได้ ซึ่งแล้วก็มันมีพวกคูปองเห็นไหม ถ้าเรามีคูปองใน Line OA เนี่ย เอามาโผล่ไว้ตรงนี้ได้ด้วย เห็นไหมครับ เอามาฝากไว้ตรงนี้ได้ด้วย เห็นไหม มันก็จะได้2แบบนะครับ คือเหมือน มี Line OA อยู่แล้ว มีคูปองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอามาเชื่อมกันกับ Line ของ voom มันก็จะไปโชว์ในส่วนของ หน้าไทม์ไลน์ของ Line หลักเราด้วยนะครับเห็นไหมโอ้มันซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ผมเองก็เวลาพูดผมก็ยังซับซ้อนเลยนะ เดี๋ยวลองกดโพสต์ดูนะครับ กดโพสต์ดูนะ โพสต์ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าอันนี้จะไปโผล่ที่ใน Line ของเรา ใน Line OA ของเรา ก็คือ Line OA นี้นะ เดี๋ยวผมลองดูว่ามันมี voom อยู่นะครับจริงๆด้วยนะครับ ก็จะมาโผล่ใน Line ของเราที่เป็น voom อันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็จะย้อนออกมา ในไลน์อันนี้ผมเข้ามาที่ไลน์นี้แล้วนะครับเข้ามาที่ไลน์หลักเราละอันนี้ตรงนี้เนี่ยข้างบนคืออะไรข้างบนตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับบัญชีแล้วก็การคัดลอกคราวนี้การคัดลอกเนี่ยนะครับเราคัดลอกลิงก์ไปก็จะเหมือนครั้งแรกที่ผมแนะนำไปคัดลอกไปเนี่ยแล้วเราจะเอาไปวางที่ Facebook ของเราสมมติว่าเอาไปวางที่ Facebook ของเรา มันก็จะขึ้นเป็นรูปเราขึ้นมา เนี่ย ก็จะเป็นขึ้นรูปเป็นขึ้นเป็นรูปเราขึ้นมาประเด็นต่อมาก็คือแล้วตรงนี้เราควรใส่รูปอะไรถ้าเราทำเป็นร้านค้า หรือว่าแพลตฟอร์มหรืออะไรก็แล้วแต่หรือทำเป็นช่อง YouTube อะไรก็ควรเป็นรูปช่องของเรารูปร้านค้าของเราหรือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับแต่ถ้าทำเป็นช่องเป็นสื่อของตัวเราเองก็ใช้รูปเราอย่างเงี้ยได้เลยนะครับเนี่ยแล้วเราก็โพสต์ไป นะครับมันก็จะเป็น line voom ซึ่งก็ถ้ามีเพื่อนเขากดเข้ามามันก็จะวิ่งเข้าไปที่ line voom ของเรานั่นเองนะครับอ่ะย้อนออกมาที่ LINE เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยหน้าตาตรงในส่วนของ หน้าตาในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ line voom เนี่ยนะครับในหน้าบริหารจัดการตรงนี้เนี่ยอันนี้คือผมกลับมาที่ line voom นะครับ กลับมาที่ line voom นะ บัญชีตรงนี้มันก็คล้ายๆกับ line oa นั่นเองนะครับมันก็คือจริงๆมันก็คือเชื่อมต่อกับ line oa นั่นแหละนะครับ ถ้าเราจะโพสต์ใหม่ก็ให้เรากดโพสต์ที่ตรงรูปดินสอมันจะโพสต์ใหม่ให้เรานะครับตามนี้เลย เห็นไหม ตรงไหนมีอะไรอีกก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าเราต้องการแก้ไขรูปภาพให้กดที่ตรงจุดๆตรงนี้ นี่นะจุดๆตรงนี้นะให้เรากดจิ้มตรงนี้ก็จะมีให้เราแก้ไขเห็นไหมครับเราก็กดเข้าไปแก้ไขได้ เนี่ย แล้วเราก็กดโพสต์ได้นะครับถ้าเราแก้ไขแล้วก็โพสต์สามารถดูตัวอย่างอะไรทุกอย่างได้หมดเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นตรงกระดิ่งนี้เป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์ของเรานะครับมีสถิติมีการเข้ามาดูเท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้นี่คือถ้าเรามีเพื่อนในไลน์อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะวิ่งขึ้นมาที่นี่นะครับ ย้อนออกมานะครับทีนี้ในส่วนของ LINE และทีนี้ในส่วนของไทม์ไลน์ของเราล่ะเรามาดูในไทม์ไลน์ของเรานะครับมันจะมี LINE Voom โผล่ขึ้นมาไหม นะครับไม่มีนะในนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าแล้วมันจะไปโผล่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับมันก็จะไปโผล่ใน line OA ของเรานั่นเอง แล้วถามว่า แล้วมันจะมาโชว์ตรงไหนก็จะมาโชว์ที่หน้าไทม์ไลน์หลักเรานี่แหละหน้าไทม์ไลน์หลักของเรานี่แหละวิธีการของเราต่อไปคือถ้าเราต้องการให้ไปโชว์ที่หน้า Voom หลักของเรานะครับทีนี้ใน Voom เนี่ยอันนี้มันคือหน้าของ Voom แต่เวลาโพสต์เนี่ยมันถูกโพสต์ลงไปใน LINE ในช่องของ line OA ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่หรือว่า line OA เก่าที่เรามีอยู่หน้าที่ของเราก็คือเราก็มากดถูกใจแล้วก็กด แชร์เราอาจจะแชร์เข้าไปที่ Voom อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับอย่างเงี้ยก็ได้มันก็จะมาโผล่ที่หน้าไทม์ไลน์หลักของเรา ในไทม์ไลน์หลักของ Voom ของเราที่เราสร้างขึ้นมาหรือไม่จำเป็นก็ได้ขอแค่ให้เราเข้ามากดถูกใจแค่นั้นเอง นะครับเข้ามากดถูกใจเท่านั้นเองทีนี้ เราจะทำไงให้ไลน์ให้ voom ของเราเนี่ยไปอยู่ที่ช่องแนะนำก็ ต้องมีคนมาช่วยเรากดไลค์เยอะๆครับกดถูกใจกดอะไรเงี้ยเยอะๆแล้วก็จะทำให้ นะครับ ช่องของเราเนี่ยมันเป็นวิดีโอแนะนำหรือนะครับเราอาจจะยิง ad โฆษณา ยิง ad โฆษณามันก็จะมีมาขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับทำไมมีคนขึ้นเยอะเนี่ยเขามีสถิติของการดูเยอะเนี่ยมีคนถูกใจ400กว่านะครับเนี่ย ก็จะมาขึ้นแต่ของเราเนี่ยจะขึ้นไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเราโพสต์ไปใหม่เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นเห็นไหมแต่โดยส่วนใหญ่เพื่อนๆสังเกตนะว่าเขาจะเน้นเรื่องของการใช้วิดีโอเป็นหลักนะครับ เป็นวิดีโอเป็นหลักเนี่ยที่ถ้าเป็นวิดีโอจะขึ้น แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับ โพสต์ทั่วไปเนี่ยนะครับโพสต์ทั่วไป มันอาจจะมาอยู่ที่ตรงนี้นี่นะครับที่เป็นในส่วนของแนะนำนะอันนี้ผมอาจจะคลิกมาอันนี้อยู่หน้าปกติมันก็อาจจะมาเป็นอยู่ตรงนี้ ตรงแนะนำ เนี่ยตรงแนะนำตรงนี้นะเนี่ยมันจะมีแนะนำเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีรูปใครก็ไม่รู้มาโผล่อันนี้ก็จะเป็นแนะนำก็จะเป็นทั้งอะไรครับเป็นทั้ง วิดีโอเป็นทั้งรูปภาพของคน เนี่ยมาโผล่ตรงนี้แล้วก็เป็นวิดีโอเห็นไหมอันไหนที่เป็นวิดีโอมันจะมีรูปวิดีโออยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มาโชว์นะครับหรือว่าเรามาดูได้แต่ของเราเนี่ยน่าจะไม่ขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าอัตราการดูของเรามันน้อยไม่มีคนมีอย่างอันเนี้ยวิดีโอนี้มีคนกดถูกใจ56คนอันนี้มี14แต่ว่ารูปภาพเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะขึ้นยังไงเดี๋ยวเราลองกดดูตรงนี้นะดูเพิ่มนะครับ เนี่ยมันก็จะมาโชว์แต่ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นวิดีโออยู่ดีนะครับเพื่อน ก็ยังเป็นวิดีโออยู่ดี เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นไปได้แนะนำก็คือให้เราทำเป็น วิดีโอสั้นๆขึ้นมา อาจจะเอามาจาก TikTok หรือว่าในอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามาใส่ ก็จะดีกว่า ที่เราโพสต์รูปแต่ถ้าเราโพสต์รูปไปแล้วมีคนกด ถูกใจเยอะๆนะครับก็มันก็จะมาโผล่ตรงแนะนำ ก็จะมาโผล่ตรงแนะนำตรงนี้ นี่ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ต้องลองเล่นนะครับแล้วเดี๋ยวก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าอ๋อมันต้องทำอย่างนี้เพิ่มนะต้องทำอย่างนั้นเพิ่มนะเผื่อจะได้ เอาไปใช้งานได้นะครับซึ่งเราสามารถเล่นทั่วไปได้แต่ว่าในการที่เรามีบัญชี line OA เนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านที่มี line OA เนี่ยต้องการอะไรครับต้องการ สร้าง รายได้ อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือนักธุรกิจหรือทำธุรกิจอยู่แล้ว อันนี้คือก็เลยมี line OA ที่เป็นธุรกิจอยู่แล้ว หรือเป็นช่องทางในการทำเงินอยู่แล้วนะครับ โอเคไหมนะลองเล่นดูนะครับเพื่อนๆมีข้อแนะนำอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเพราะว่า บนโลกใบนี้มันมีเนื้อหาสาระความรู้ค่อนข้างจะกว้างมากมายเราไม่สามารถที่จะ เอาทุกอย่างมารวบรวมไว้ได้ ในครั้งเดียวนะครับมันจะต้องมีครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อ่ะฝากไว้อันนี้ก็คือวิธีการสมัครนะครับ line voom สำหรับท่านที่มีบัญชี line oa แล้วหรือสำหรับท่านที่ สำหรับที่เรียกว่าอะไร นักธุรกิจแล้วกันนะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับที่ต้องการ ที่มี line oa อยู่แล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจบก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 ไปให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปสวัสดีครับ